สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเต็มตัวมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามาดูวิธีการดูแลต้นกล้วยไม้ในช่วง heat wave หรือว่าช่วงที่อากาศร้อนจัดเราจะดูแลต้นกล้วยไม้ที่เรารักยังไงให้สมบูรณ์สวยงามอยู่ตลอดเวลาฤดูร้อนของประเทศไทยในช่วงหลังๆ 4-5 ปีที่ผ่านมา เพราะจากค่าเฉลี่ยที่กรมอุตุรายงานฤดูร้อนของประเทศไทยมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นในทุกๆ ปีทำให้ส่งผลกระทบต่อต้นกล้วยไม้เป็นอย่างมาก เราสังเกตได้ 3 ประการหลักๆ ก็คือกล้วยไม้ซึ่งเป็นพืชอวบน้ำมีส่วนประกอบของน้ำทั้งลำต้นและใบ การที่อุณหภูมิสูงขึ้น อากาศร้อนขึ้นแดดแรงขึ้นผลกระทบกับกล้วยไม้คือต้นกล้วยไม้จะดูโทรมลง จะรู้สึกเหี่ยวแห้งไม่ค่อยชื่นสดใสเท่าไหร่นะครับ อย่างที่ 2 ดอกที่แทงช่อออกมาในช่วงหลังก็จะมีขนาดของดอกที่เล็กลง เนื่องจากต้นกล้วยไม้มีความชุ่มชื้นต่ำลงผลิตอาหารได้น้อยลงทำให้ดอกก็มีขนาดเล็กลงตามไปด้วยครับ อย่างสุดท้ายต้นกล้วยไม้สังเคราะห์แสงเหมือนกับพืชอื่นๆ กระบวนการสังเคราะห์แสงเองก็จะต้องมีการคายน้ำจากใบด้วยเช่นกัน การที่เรามีใบจำนวนมากต้นกล้วยไม้ก็จะต้องคายน้ำการที่ต้นกล้วยไม้จะคงอยู่แล้วก็รักษาตัวเองอยู่ให้ไปจนถึงฤดูกาลหน้าหรือปีหน้าๆได้ วิธีการทางธรรมชาติก็คือจะทิ้งใบลงไปเพื่อลดการคายน้ำครับวันนี้เราจะพามาดูวิธีในการที่นำต้นกล้วยไม้กลับมาสู่ความสมบูรณ์แข็งแรงในช่วงฤดูร้อนจัดอย่างแรกก็คือแสง